มหากาพย์ Red Zone และ Dark Zone หนึ่งในคอนเทนต์ในเกม Ragnarok ที่จัดว่าเป็นความ epic ซึ่งหลายๆเกมในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ไม่อาจมาล้มล้างได้นะครับ นั่นก็คือ Guild War นั่นเอง ซึ่ง Guild War ของเกม Ragnarok นั้นมีความเป็นเอกลักษณ์และกลิ่นอายที่หลายๆคนยังคงเสพมันจนมาถึงทุกวันนี้ ด้วยความที่ Guild War นั้นเป็นการประชันศักดิ์ศรีและฝีปากที่ฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มลงทุนไปกับการอัพของอัพตัวละคร จนไปถึงระบบนายทุนที่ทำของและพาคนมี skill play เข้ามาเล่นในกิลด์ของตัวเอง ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเซิร์ฟที่มีการ Guild War เข้มข้นและดุเดือดนั้น จะทำให้ระบบเศรษฐกิจของเซิร์ฟนั้นๆเนี่ยมีความคล่องตัว คนฟาร์มเนี่ยขายของได้ คนรับซื้อของก็ได้ของอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะ patch ใดก็ตาม จะเป็นอย่างนี้เสมอมา เพราะฉะนั้นเนี่ย Guild War จึงถือเป็นวงจรและเป็นคอนเทนต์หนึ่งที่สำคัญที่สุดในเกม Ragnarok เลยก็ว่าได้นะครับ ในประวัติศาสตร์ Ragnarok ไทย มีค่ายเกมค่ายหนึ่งที่ชื่อว่า Electronic Extreme หรือที่เรารู้จักกันในนาม อี เอ็กซ์ อี ได้เข้ามาเปิดให้บริการในไทยในช่วงปี สองห้าห้าเก้า และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คอนเทนต์ Guild War Ragnarok ในไทยเนี่ยมาถึงจุดพีคที่สุดเลยนะครับ เซิร์ฟเวอร์ทอ เซิร์ฟนี้นะครับจะเป็นการรวมของกิลด์ใหญ่มากมายนะ ไม่ว่าจะเป็น เอ ดี Adrenaline แกะม่วง ซาตาน ซูเปอร์ริโอ เอส เอ็ม แซด ซี ที หรือจะเป็น Exclusive นะครับทำให้บรรยากาศในเซิร์ฟนี้เนี่ยมีความคึกคักเป็นอย่างมากเลยนะ และเศรษฐกิจในเซิร์ฟเนี่ยก็ค่อนข้างจะหมุนเวียนกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว แต่เซิร์ฟเวอร์ที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้เนี่ยก็คือเซิร์ฟเวอร์โลกิ เซิร์ฟเวอร์โลกินะครับ มันคือเซิร์ฟเวอร์ที่คอนเทนต์ Guild War เนี่ยเข้มข้นเป็นพิเศษ เนื่องจากแชมป์โลกอย่าง Destruction หรือตาแดงที่เรารู้จักเนี่ยอยู่ในขั้ว Red Zone นะครับ ส่วนอีกฝั่งคือกิลด์ออสที่เป็นเทพแห่งเซิร์ฟเถื่อนเลยนะครับ ซึ่งเป็นหัวหอกของ Dark Zone และนี่เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ตาแดงและออสหรือ Red Zone และ Dark Zone นั่นเองนะครับ โดยหลักๆเนี่ยจะขอพูดถึงสองขั้วนี้ก่อนนะ เพราะรู้กันอยู่อ่ะ หากที่ไหนมีตาแดงอ่ะที่นั่นก็มีออสอยู่แล้ว ก็เหมือนลิ้นกับฟันเหมือนน้ำกับไฟอะไรอย่างเงี้ยนะ โดย Red Zone เนี่ยจะประกอบไปด้วยพันธมิตรหลักๆ ก็คือตาแดงตาไลฟ์โอสคูลเสียไม่ได้ กุย อินดิเพนเดนต์ อินซูเจนส่วนพันธมิตรของ Dark Zone นะครับ จะประกอบไปด้วยออสเบน ปิ้น เยอร์ เดมอน แอนเซอร์ เลเทอร์จับเป็ดนะครับสำหรับกิลด์ใหญ่ๆ นี้ก็มีพวกเหลือง เข้ม ชัยโย แซด เอ็ม อาร์ หมึกฟินลา แล้วจะประมาณนี้ ด้วยความที่ตาแดงกับออสเนี่ยเหมือนกับน้ำกับไฟอ่ะทำให้บรรยากาศ Guild War นั้นค่อนข้างจะดูเดือดเผ็ดมันนะครับ สลับกันได้ผัดกันเสียโดนตบบ้างได้ตบบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วทางค่าย อี เอ็กซ์ อี เนี่ยทำถึงอ่ะ พอเห็นว่า Guild War เดือดขนาดเนี้ยเลยจัดแข่ง ห้าหก วี เอส ห้าหก หรือว่าแบบกิลชนกิลไปซะเลย เออ แน่นอนว่ามวยคู่หลักเนี่ยมันก็คือตาแดงกับออสนะครับ แล้วก็เป็นออสนะครับที่แบบตบตาแดงไป สามศูนย์ อ่ะ เอาซะยู่เลย จนเขาเนี่ยสามารถลบข้อครหาที่มักจะโดนบอกว่าเป็นกิลด์จากเซิร์ฟเถื่อนได้นะครับ และทำให้ Red Zone กับ Dark Zone เนี่ยยิ่งดุเดือดเข้าไปใหญ่เลยนะครับ
แบนมาดอกนี้ยังโบอยู่แล้วจบเกม เป็นฝั่งฮะศึกการแข่งขัน Ragnarok Zone of Emperor ผู้ชนะได้แก่ฝั่งของออส
Ragnarok Thailand Championship จากนี้เราจะมาพูดถึงการแข่งขัน Ragnarok Thailand Championship กันบ้างนะครับ หรือที่คุ้นหูกันในนาม อาร์ ที ซี โดยในคลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงการจัดภายใต้ อี เอ็กซ์ อี เท่านั้นนะ เรื่องรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาเจาะลึกให้ฟังภายในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะ ถ้าพูดกันแบบไปเร็วๆนะ อาร์ ที ซี จะเป็นการแข่งขัน เจ็ด วี เอส เจ็ด นะครับ โดยจะเป็นเซิร์ฟกลางที่ทำขึ้นมาใหม่ ประมาณว่าในเซิร์ฟจริงเนี่ยคุณจะมีของประมาณไหนฉันไม่รู้แหละ แต่ว่าถ้ามาเล่นเซิร์ฟนี้เนี่ยก็คือจะได้เงินมาในจำนวนจำกัด และบิ้วของตามแผนของเรารวมทั้งปั๊มด้วย ซึ่งในเซิร์ฟนี้เนี่ยจะไม่มีการมาน้ำหรือการ force ใดๆนะครับ เป็นการนำ player เจ็ดคนเนี่ยมาวัดฝีมือกันด้วยแผนและ skill play ล้วนๆเลยทำให้ทุกอาชีพเนี่ยมีความสำคัญหมดนะครับ ไม่เหมือนใน Guild Wars นะ อันนี้ต้องยอมรับความจริงกันก่อนนะ พูดแบบ real ๆเลย ในเซิร์ฟจริงเนี่ยอาชีพ Priest ใน Guild Wars เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเซิร์ฟทุกเซิร์ฟที่ผ่านมาเนี่ยมันมีใบ เอ บี ขายกันหมดถูกปะแล้วมันมีปั๊มมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ในการแข่ง อาร์ ที ซี เนี่ย Priest เป็นอาชีพตัว key หลักเลยก็ได้อะเพราะว่าอย่าลืมนะว่ามันไม่มีการ์ดมาน้ำหรือการ force แล้วมันต้องคอย เอ บี ตลอดเวลา และอย่างอาชีพต่อมาก็คือ Bard เนี่ยมันต้องบากิตลอดห้ามขาด delay เลย ไม่ดราม่านะ แค่อธิบายให้เห็นภาพไปเฉยว่าอาชีพที่บทบาทไม่ได้มากขนาดนั้นเนี่ย แต่พอมาอยู่ในการแข่ง อาร์ ที ซี เจ็ดเจ็ด เนี่ย มันกลับเป็นตัว key หลักสำคัญ โอเค ถ้าเรารู้กฎเบื้องต้นกันแล้ว งั้นเราไปกันต่อเลย อาร์ ที ซี ปี สองพันสิบหก อาร์ ที ซี ในปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกที่ค่าย อี เอ็กซ์ อี จัดขึ้นมานะครับ ซึ่งการแข่งขันเนี่ยก็เป็นไปอย่างดุเดือดนะครับ แต่แล้วมันก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่เป็นดราม่าขึ้นมานะ เอาจริงๆเนี่ยผมจำไม่ได้จริงๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่หากนับจากสกอร์แล้วเนี่ย อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นทีมจากกิลด์ฟิลาเดลเฟียนะครับ ที่สองเนี่ยคือกิลด์ทำดีได้ไร กิลด์นี้ก็ตำนานเหมือนกัน ส่วนกิลด์ที่สามเนี่ยคือตาแดงนะครับ ปีนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปี สองพันสิบหก ก็ประมาณนี้แล้วกัน อาร์ ที ซี สองพันสิบเจ็ด ในปีนี้นะครับ ทั้งออสและตาแดงเนี่ยตกไปอยู่สายล่างทั้งคู่เลย แต่ก็เป็นทางตาแดงนะครับ ที่ไต่ขึ้นมาจากปากเหวนะครับ จนเข้าไปชิงกับโอสคูลได้สำเร็จนะ และคว้าแชมป์ในปีนี้มาได้นะครับ บอกเลยว่า อาร์ ที ซี ในปีนี้เนี่ยสนุกมากนะครับ ดูเดือดมากตอนไปเชียร์นี่แบบโหใจเต้นตึบตับเลย มันพลิกกันไปพลิกกันมานะครับ จนสุดท้ายเนี่ยผลมันก็ปรากฏให้เห็นนะอ่ะเดี๋ยวขอคั่นนิดนึงนะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยทาง อี เอ็กซ์ อี เนี่ยได้จัดแมตช์พิเศษที่ร้านเกมนะครับ เหมือนจะเป็นแมตช์โชว์เพื่อไปแข่งอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ โดยคู่แมตช์ที่น่าจับตามองมากที่สุดนะครับ แน่นอนว่าคือตาแดง วี เอส ออสนั่นเองนะครับ และว่าเป็นตาแดงนะที่คว้าชัยเหนือออสไปด้วยสกอร์ สามต่อสอง นะครับ บอกเลยว่าแมตช์นี้เนี่ยสนุกฝุดๆ อาร์ ดับเบิลยู ซี ปี สองพันสิบแปด อาร์ ที ซี ปี สองพันสิบแปด เนี่ยเป็นที่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าตาแดงฟอร์มไม่ดีตั้งแต่แรกเลยทำให้ตกรอบไปอย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนออสเนี่ยแน่นอนถ้ากำแพงยักษ์อย่างตาแดงไม่อยู่แล้วอ่ะคนที่ได้แชมป์มันก็ต้องเป็นออสอยู่แล้ว แล้วในปี สองพันสิบแปด นะครับออสก็สามารถคว้าแชมป์ อาร์ ที ซี ในปีนั้นมาได้นะ โดยใช้ในนามกิลด์ Alternative Indie นะครับ ก็ยินดีด้วย อาร์ ที ซี ปี สองพันสิบเก้า อาร์ ที ซี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นภาพที่หลายคนน่าจะรอคอยอ่ะ เพราะมันเป็นภาพที่ทุกคนอยากจะเห็น แล้วก็ได้เห็นจริงๆนะครับ เนื่องจากว่าในปีนี้เนี่ย ตาแดงและออสในนามกิลด์ Alternative Indie นะครับ ได้ผ่านสมรภูมิจนมาถึงรอบชิงได้ทั้งคู่นะครับ ซึ่งมันกลายเป็นแบบ Match of the Match อะแล้วในแมตช์นี้นะครับ เป็นตาแดงที่สามารถเอาชนะออสไปด้วยสกอร์ สามต่อสอง แล้วคิดดูสภาพตอนที่แบบฝั่งนู้นตีตื้นฝั่งนี้ทำแต้มอะไรอย่างเงี้ย มันโหโคตรมันเลยครับแมตช์เนี้ย ลองไปหาดูกันได้นะ อยากให้ดูจริงๆ และปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็คือปีสุดท้ายที่ได้จัด อาร์ ที ซี ของค่าย อี เอ็กซ์ อี นะครับ เพราะหลังจากนั้นเนี่ย ยันแม่ Gravity Game Tech นะครับ ก็มาเปิดให้บริการในไทยต่อแทนนะครับ ซึ่งก็เป็นการยุติบทบาทของค่าย อี เอ็กซ์ อี ที่ให้บริการเกม Ragnarok ในประเทศไทยไปนะครับ ถึงแม้บทบาทของค่าย อี เอ็กซ์ อี จะจบลงนะครับ แต่ว่ามหากาพย์ระหว่าง Red Zone และ Dark Zone เนี่ย ก็ยังดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ จนแฟนๆหรือเหล่า player ที่เล่น Ragnarok เนี่ย ต่างก็รู้กันนะครับว่าเมื่อไหร่ที่มีงานแข่ง ไม่ว่าจะรายการไหนก็ตามนะครับ ย่อมมีตาแดงกับออสอยู่ด้วยเสมอนะครับ มันเหมือนเป็นของคู่กันไปแล้วนะ ว่าถ้านึกถึง Ragnarok เนี่ยก็ต้องมีออสกับตาแดงนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมหากาพย์ Red Zone และ Dark Zone เพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรยังไงกันบ้าง พิมพ์มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ว่าชอบ Dark Zone ชอบ Red Zone ชอบกิลนู้นกิลนี้นะครับ มาพูดคุยกัน ส่วนสำหรับผมนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะ ผมอ่ะชอบ Dark Zone ชอบกิลออสเป็นการส่วนตัวนะครับ เพราะว่ากิลออสอ่ะเน้น skill play แต่ละคนนะเป็นหลัก อย่างที่รู้กันนะครับว่ากิลออสเนี่ยมาจากเซิร์ฟเถื่อน เขาจะเป็นสาย พี วี พี ได้แบบใช้ skill play อยู่ตลอดเวลาทำให้ skill play ของแต่ละคนเนี่ยถือว่าแบบสูงสูงมากๆเลยอะแต่สำหรับกิลตาแดงนะครับ เน้นเป็นทีมเวิร์กหรืออะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่านะครับ แต่ถ้าถามว่าตาแดงมี skill play ไหมมันก็ต้องมีแหละแชมป์โลกอะเขาเป็นหนึ่งแชมป์โลกมาห้าสมัยอะมันมันเป็นข้อพิสูจน์อย่างดีอยู่แล้วอะอย่างว่าแหละแล้วแต่คนอะอย่างผมชอบมวยรองอย่างเงี้ยผมก็เลยเทไปทางออสซะมากกว่า ก็ถ้าให้เลือกได้นะ guild war ผมก็อยากอยู่คนละฝั่งกับตาแดงนะ เพราะว่าแบบกูได้สู้กับแชมป์โลกอะเออ สนุกอะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยจริงๆนะครับ แล้วก็แจ้งเข้ามาได้เลย เดี๋ยวจะรีบปรับเปลี่ยนอะไรให้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ